วันนี้ช่างกับมาฉาบปูนเด้อค่ะทุกคน วันนี้ฉันจะเป็นพูดภาษาบ้านฉันเด้อ เห็นไหมเนี่ย ช่างฉาบปูนน่ะ ช่างฉาบปูนบ้านฉันน่ะ ช่างฉาบปูนบ้านฉันในสุภาพสตรีเด้อค่ะ ผู้หญิงเด้อ อยู่บ้านหัวยายจิ๋ว เห็นไหมไอ้ผู้หญิงไทยน่ะเก่งไหมคะ ฉาบปูนก็เป็น
ติดต่อหาเจ้าคน
เอาที่นี่แกจะได้ลงไอ้ YouTube เดี๋ยวเห็นทั่วโลกเดี๋ยวที่นี่นะ เห็นไหม
เอางามๆเอางามๆเลย
เอาเหงาเลย ค่ะ FC ทุกคน วันนี้ก็มีช่างนะคะ ช่างผู้หญิงค่ะ มาฉาบปูน ช่างผู้หญิงก็เป็นภรรยาของช่างผู้ชายค่ะ
บอกไม่มีผัวจะได้
ช่างผู้ชายคนนั้น
ไม่ได้ติดต่อฝรั่งไม่ได้ได้แค่นี้ ภาษาใจติดต่อหาเจ้าคน
พูดตลกกันไปได้ค่ะเด้อช่างไอ้ผู้หญิงฉาบปูนบอกว่าโอ้ยจะไปถ่ายแฟนฉันยังไงล่ะฉันว่าจะติดต่อฝรั่งให้อยู่ว่าเนาะ นี่ค่ะ ปูน เอาเห็นหน้าจังหน่อยดู
นะ
ลง YouTube เห็นทั่วโลกเด้ จ้า สร้างผู้หญิงเราก็ท่าล่ะค่ะทุกคน เห็นบ่ค่ะ ฉาบปูนโอ้ยเก่งขนาดนะผู้หญิงไทยเก่งค่ะ ผู้หญิงไทยของเราเก่งนะคะทำได้หลายอย่าง ก่อปูนฉาบปูนทำได้หมดค่ะ คุณ มาเป็นครอบครัวล่ะค่ะลูกชายเพิ่น มะม่วงทุกคน คนอยากกินมะม่วงบ่ หน่วยใหญ่อ่อนโตนเลยค่ะ เมื่อวานนี้ก็ถ่ายแล้วล่ะมื้อนี้ก็ถ่ายคือเก่าล่ะ ดูทุกคน เนาะกำลังสิเฮิมได้นี่นะ มื้อยายเจิมมามันยังบ่เฮิมปานนี้เด้มื้อนี้เฮิมแล้วค่ะ เฮิมนะคะเฮิมทุกคนรู้จักไหมมันแก่แล้วนะคะตอนนี้มันแก่แล้วมันก็จะกินอร่อยค่ะ นะคะทุกคน บ้านกับเพิ่นก็ยายเจิมก็เป็นจังซี่เป็นบ้านใหม่ก็บ่ได้เฮ็ดหน้าต่างอีหยังดอกค่ะ เป็นจังซี่ล่ะค่ะก็ว่าสิม้างเฮ็ดอยู่เดี๋ยวเฮ็ดพอห้องนอนก่อนแล้วค่อยจะเฮ็ด นี่เจิ้มไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะคะ ก็จะใช้มือย่างค่อยค่อยเดินไปค่ะ พาทุกคนไปดูสวยๆงามๆก่อน ดอกไม้ แล้วยามมื้อแลงค่อยจะมาถ่ายอีกตอนนี้มันเสียงดังก็ถ่ายไปตรงอย่างนี้แหละ คนทำงาน ดอกทองอุไรงามเหลืองอารามโอ้ยงามอีหลีเนาะค่ะทุกคนเนาะ ยามมื้อแลงมาถ่ายเบิ่งใหม่เด้อค่ะตอนนี้มันเสียงดัง สร้างเพิ่นฉาบข้างในค่ะ สร้างผู้หญิงนั่นล่ะนี่มืดแล้ว ถ้าเจิมก็เลยมาถ่ายตอนมืดอันเว้นก็บ่ได้มาถ่ายเอา เขาสร้างไปแล้วนะสร้างไปแล้วพระเอกก็เฮ็ดความสะอาดเบิดเฮ็ดความสะอาดเองเบิดเด้ค่ะ กวาดปาดให้ความสะอาด เอง โคตรสะอาดเนาะเฮ็ด พุ่นพี่สาวยายเจิมก็รดผักเอ้ยรดดอกไม้รดบักม่วง รดมะม่วง เห็นไหมคะ
Det är våran trädgårdsmästare.
เอาแค่กดเม็ดแล้ววะ <laughs> เฮ้ยคนทำสวนมาสั่น
เออ ไม่ได้คนทำสวน
<laughs> นี่ทั้งหลังก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ ถ่ายต้นไม้ต้นนี้ให้เบิ่งก่อน ได้เจิมไปที่ตัดอยู่ด่ะ ให้มันได้ตัด เออตัดครึ่งหนึ่งให้มันรัดไม้อะนะเนี่ย ก็ต้องตัดครึ่งหนึ่ง
ของต้นทางก็รั่วนะแม่
เอาก็ยังไม่ได้มีเวลาตัด พี่สาวแล้วบอกว่า เนี่ยค่ะ สองต้นนี้นะ
ออกเห็นปลูกไหม
เออต้นเอียงก็คือต้นวาสนาเหรอ
นะ
เออเพราะว่าสูงไงก็จะต้องตัดให้จำเลย
มันมีวาสนา
ตัดจำแล้วกับเพื่อนก็จะโป้งไม้น่ะค่ะ แล้วอีตบแต่งเบิดให้เบิดน่ะล่ะก้อนกลับนะอีกเดือนนึงผุนเราก็จะได้กลับ นั่นค่ะฉาบแล้วห้อง นี่ก็มาดูมะม่วงเหมือนเดิมเลยค่ะพี่สาวก็หด ตูนเอ็นเตนเลยเนาะ เด้อคนอยู่เมืองนอกเด้อ มาเก็บไปกินสมเลยค่ะ เจอก็ไม่ได้กินโชว์หลายมือแล้วเดี๋ยวจะกินโชว์อยู่ เดี๋ยวว่างๆก่อน มาเบิ่งดอกไม้ยามมื้อแลงดู สาวก็หด ลูกสะใภ้ก็หดทั้งพูนหดผักพี่สาวก็หดดอกไม้ทั้งนี้ช่วยกันครอบครัว ช่วยกันคนละแบบคนละอย่างค่ะ ดอกไม้ทุกคนความสวยงามมาฝากทุกคนยามมื้อแลง ดอกไม้ยามมื้อแลงค่ะคุณ เมฆ สวยนะคะ สวยมากเลยค่ะ เอาทุกคน
อันนี้แหละค่ะดอกสวยงามมาฝากทุกคนค่ะ คนที่ชอบดอกไม้ สวัสดีค่ะ พี่น้องสุผู้สุคนยายเจิมชนบทสวีเดน เสียงก็สิแหบสิแห้งแน่เด้อค่ะ ก็คือสิบ่สบายนั่นล่ะ แต่ก็กินยาแล้วก็ไข้แน่ดอกมันเก็บคอมันบ่ได้เก็บเด้มันเป็นเสียงแบบนี้เองอะนะคือสิแพ้ฝุ่นแพ้อากาศนั่นล่ะ เป็นจั่งใดแน่ทุกคนสบายดีบ่ฮ้อนคักเนาะเมืองไทยเฮาเนาะยายเจิมสิพามากินส้มนะค่ะส้มค่ะเนี่ย ซื้อวันเนี้ย เอาก็มาปาดจั่งซี้เลยค่ะ ปาดแล้วก็คั้น โอ้ยมีดคือบ่คมทุกคน ปาดอย่างนี้เลยค่ะ อ๋อ อย่างนี้แล้วปาดอย่างนี้ มีดก็บ่คมเนาะ บ่ได้ผล นี่ทุกคน เอามีดวางไว้นี่ก่อน แล้วก็ เนี่ยค่ะ มีนี่ใส่เลย กดเลยค่ะ แต่น้ำ ก็สิแซ่บแท้ เฮ็ดไว้ใส่ขวดไว้ไปเอกกินมื้อเช้านำ ส้ม ก็บ่ได้เหลืองปานใดดอกค่ะ ส้มอิหยังสายอิหยังก็ ส้มสายน้ำผึ้งอิหยังอ่ะเพิ่นว่านะ3 โล 50 บาทเพิ่นขี่รถมาขายประกาศขาย พี่น้องยายเจิมเพิ่นก็ซื้อ3 โลยายเจิมก็ซื้อ3 โล มาซิมมึงดูทุกคน แซ่บบ่ ยายเจิมกินแล้วล่ะหวานดีอยู่ มา ซิมก่อนนะ ไว้ตรงนี้ ซิมอย่างสีเลยค่ะทุกคน แซ่บ บักนาว ยายเจิมกินแล้วค่ะ นาวอยู่บ้านอะปาดใส่เกลือใส่ไอ้บ่มีน้ำผึ้ง ใส่เกลือกินกับไข่แน่ละเสียงไข่แน่ละตอนนี้ นี่ปาดผสมใส่ตู้เย็นกินเย็นๆยามมื้อเช้า เอา มานั่งเว้าทักทายนำทุกคน ไอ้ยายเจิมชนบทสวีเดนก็อยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ไอ้เฮ็ดห้องก็ยังบ่ทันแล้วดอกถ่ายให้ทุกคนเบิ่งนั่นล่ะ ไอ้ ยายเจิมก็นั่งอยู่ต้นบักม่วงนั่นล่ะค่ะกับพระเอก ฮ้อนก็นั่งอยู่ซั่นล่ะค่ะแต่มันก็บ่ฮ้อนปานใดมันลมมาอยู่มันก็อยู่กับต้นไม้มันก็สิเย็นอยู่น่ะค่ะ ยายเจิมก็ขอบคุณ FC ทุกคนหลายๆเด้อค่ะที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ยายเจิมกับสเตฟานแล้วก็ครอบครัวยายเจิม ยายเจิมก็สิมีอัน แนวมาเว้าให้ FC ทุกคนฟัง FC อัน คนใหม่ก็สิมี FC คนใหม่ล่ะค่ะเนาะเพิ่นเข้ามาบางคนเพิ่นก็บ่ได้ติดตามอีหยังนี่จ้ะค่ะ ไอ้ก็ว่าอัน นี่ล่ะอันที่ว่ายายเจิมแบบว่าก็ FC ก็สิถามนั่นถามนี่นั่นล่ะยายเจิมก็ตอบไปเท่าที่ตอบได้นั่นแหละค่ะ ไอ้อัน บ้านยายเจิมน่ะค่ะก็ แบบว่าสิถ่ายวิวไปทางในยายเจิมก็บ่สามารถที่ถ่ายได้ค่ะ เพราะว่าอยู่หลายคน เพิ่นก็น้องชายพี่สาวยายเจิมพิการ เป็นหยังค่อยพิการว่าติเพิ่นเป็นไข้แต่3 ปีแล้วฉีดยาขาก็เลยพิการค่ะแล้วก็พ่อยายเจิมแล้วก็ลูกสะใภ้ก็ลูกชายที่อยู่บ้านนะคะก็เลยแบบว่า บ่อยากถ่ายบ่ก้าวก่ายเพราะว่ามันอยู่หลายคนบ่ไปถ่ายข้างในนะคะ กล้องมาตัดไปค่ะเริ่มใหม่ ก็ต่อไปเลยล่ะค่ะ FC ว่าบางคนเพิ่นก็ถามว่าไอ้พ่อเฒ่าแล้วนั่นล่ะแล้วก็ไปกินข้าวคือบ่พาพ่อไปกินนำแหน่ พ่อเลาบ่สะดวกที่จะไปกินนะคะเลาอายุ97 ปีย่าง98แล้วคนเฒ่านะคะ แต่ก่อนก็พาพ่อไปกินเสมอล่ะค่ะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำแล้วก็ซื้อมาให้เลากินอยู่บ้านนี่ความสะดวกคนเฒ่าเพิ่นก็ย่างยาก นะคะมาอธิบาย FC ไอ้บางท่านเพิ่นบ่เข้าใจว่าบ่พาพ่อไปกินข้าวกินน้ำ นั่นล่ะค่ะ เอาไอ้ นี่ล่ะค่ะมาเว้าให้ฟัง ก็ครอบครัวยายเจิมก็ บ่แม่นครอบครัว ไอ้คนรวยเด้อค่ะบ้านก็อยู่ซั่นล่ะค่ะบ้านก็มีอยู่แค่นี้ล่ะ ฐานะก็บ่แม่นว่าคนรวยนะคะ พออยู่พอกินซั่นเด้ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามารับชมยายเจิมชนบทสวีเดนบ้านๆเว้าผิดประการใดขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ขอบคุณหลายๆยายเจิมฮัก FC ทุกคนที่น่ารักทั่วโลกนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้ามักยายเจิมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย